พี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งและก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนั่นเองสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาอัดคลิป Build a Boat นะครับผมไม่ได้มาสอนอะไรทั้งนั้นนะ
ว้าว
แต่คลิปนี้เนี่ยเป็นการตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์ถามมาเนี่ยซึ่งผมเนี่ยได้ให้ทำการแบบให้พวกน้องในทีมงานผมเนี่ย ไปคัดเลือกคอมเมนต์มาแล้วเอามาให้ผม ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าคนคอมเมนต์เยอะมากนะครับผมประมาณห้าร้อยกว่าคอมเมนต์ซึ่งคำถามอ่ะบางคำถามเนี่ยมันคล้ายกันมากส่วนบางคำถามเนี่ยก็น่าสนใจแต่บางคำถามเนี่ยก็เม้นช้าเกินไปนะครับผมเพราะว่ามันเม้นในช่วงที่ผมกำลังทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะโดนตัดแล้วก็ไม่ได้เอามาเลยนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยก็คือผมให้พวกน้องๆเนี่ยไปช่วยกันเลือกคำถามมาให้ผมนั่นเองก็ได้มาค่อนข้างเยอะอยู่นั่นเองนะถ้าเกิดว่าคำถามคนไหนเนี่ยที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ยต้องขออภัยด้วยแล้วก็คำถามอันไหนที่เกี่ยวกับเกมเช่นพี่ครับสอนสร้างนู่นพี่ครับทำไม เอ เอฟ เค ผมมันอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมมันไม่สไลด์อย่างนู้นอย่างนี้อันนี้คือผมจะตัดออกผมจะไม่ตอบเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ ประเภทนี้เลย คิว แอนด์ เอ เนี่ยคือถามเกี่ยวกับผมหรือว่าสิ่งที่อยากจะรู้เกี่ยวกับผมไม่ใช่แบบ เอ่อเกี่ยวกับแมปเกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ยอันนี้ผมตัดออกเลยไอ้ตัดทิ้งเลยแล้วกันนะไอ้พวกส่วนนี้แล้วคนถามเกี่ยวกับเกมเนี่ยเยอะมากเลยนั่นเองนะก็ ถือว่าตัดทิ้งหมดเลยนะครับผมพวกที่ถามเกี่ยวกับเกมเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยเลยแล้วกันเพราะว่า คิว แอนด์ เอ เขาไม่ได้มาเปิดให้ถามเกี่ยวกับเกมนะผมเพราะผม ผมว่าผมไม่ได้อธิบายหรอกแต่ว่าผม น่าจะเคยบอกอยู่นะว่าถ้าเกิดว่าเป็น คิว แอนด์ เอ นี่ก็ให้ถามมาได้ที่เกี่ยวกับตัวผมนะ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปใน Discord นะผมเพราะว่าผมเนี่ยทำการแคปรูปไว้ใน Discord ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมก็แคปรูปที่น้องๆเนี่ยส่งมาให้ผมนะบางคำถามเนี่ยก็อาจจะ ซ้ำกันนะท่านผู้ชมก็ น่าจะดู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 แบบวนๆว่าคือผมให้น้องในทีมงานผมเนี่ยช่วยกันเลือกหลายๆคนเลยนั่นเองนะก็ได้มาหลายคำถามมากนะขอคนละประมาณสิบกว่าคำถามนะโอเคมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Discord เลยนั่นเองอ่าโอเคนะครับผมสำหรับคำถามนี้ก็เป็นของคนนี้นะครับผมผมอ่านชื่อไม่ออกน่าจะว่าบิ๊กเกอร์นะก็ คิว แอนด์ เอ นะครับผมสู้ๆครับจะหนึ่งแสน sub เราคิดว่าอีกกี่เดือนจะถึงหนึ่งล้าน sub อ่า หนึ่งจะถึงหนึ่งแสนแล้วเหรออีกกี่เดือนจะถึงหนึ่งล้าน เอ่อไม่มั่นใจครับน่าจะเป็นปีแหละเพราะว่ามันยากนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคำถามนี้ก็ไปเลยนะไปต่อเลย คิว แอนด์ เอ น้องเลสขี้โม้ผมว่าคนที่เม้นผมเนี่ยขี้โม้ยิ่งกว่านะอันนี้พี่ต้อมนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่เขาด้วยนะพี่เขาขี้โม้ผมอีก คำถามต่อไปนะ คิว แอนด์ เอ นะผมยูทูบเบอร์ Roblox ที่พี่สนิทด้วยมีใครบ้างก็น่าจะมีพวกเอ่อพี่ต้อมนะ ที ดับเบิลยู อาร์ มีโต๊ดนะผมมี เอ่อมีใครอ่ะมีมาร์กนะผมชิลลี่มาร์กมีบอมนะผมบอมจัง อ่าแล้วก็มีหลายๆคนนะท่านผู้ชมแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ขยันนะก็มีอะไรอ่ะมีคิรินโกะด้วย อ่ามีใครอีก อืมมีไอเปอร์ด้วยนะเปอร์คุงอ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้นะแต่ผมยกตัวอย่างมาประมาณนี้ละกันโอเคครับผมสำหรับคำถามต่อไปพี่ทำคลิปกี่ปีแล้วครับช่วย ทำคลิปหน่อยผมทำคลิปตั้งแต่ตอนช่วงม สี่นะครับผู้ชมแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยช่องผมเนี่ยโดนแฮ็กนะครับผมก็เลยโดนแฮ็กไปประมาณเจ็ดเดือนนะครับผมผมก็เลยแบบแล้วพอโดนแฮ็กเสร็จใช่ไหมมันกู้ช่องกลับมาได้ก็จริงแหละแต่พอกู้กลับมาใช่ไหม sub มันมันไม่มีอ่ะคือเหมือนเริ่มต้นใหม่นะก็เริ่มต้นทำใหม่ตั้งแต่แรกอารมณ์ประมาณนั้นนะผมอารมณ์คล้ายๆประมาณนั้นเลยก็เหมือนได้นับหนึ่งใหม่นะก็บอกไว้ก่อนเลยว่าก็คนไหนที่เป็นแบบผมหรือว่าเพิ่งหัดทำ YouTube ก็สามารถแบบสู้ๆนะครับผมทำได้นะแต่ว่าจะต้องใช้ความพยายามหน่อยเพราะตอนนี้คนทำ YouTube เยอะมากนั่นเองคำถามต่อไปนะทำไมต้องตั้งชื่อว่า Red DeMon ชื่อช่องอะนะก็น่าจะเคยตอบไปตั้งแต่สมัย คิว แอนด์ เอ แรกแล้วก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีแดงนะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเลือดนั่นเองนะไม่ชอบเลือดที่ที่ว่านี่ก็คือเลือดที่มันเป็นแบบคนฆ่ากันแล้วเลือดสาดอะเออแต่ถ้าเลือดที่มันเป็นแบบเลือดเฉยๆเนี่ยไม่ไม่ได้กลัวนะแต่เลือดที่แบบฆ่ากันแล้วเลือดสาดแบบประเภทเลือดสาดถึงจะกลัวนะส่วนคำว่า Demon คืออะไรก็ผมเป็นคนดูอนิเมะเนี่ยผมจะอวยทางด้านของตัวร้ายนะของหลายๆเรื่องนะไม่ใช่ทุกเรื่องของหลายๆเรื่องมากกว่าตัวดีนะผมก็เลยแบบตั้งนะแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างหยาบคายนะถ้าจริงๆนะถ้าไม่นับตัวที่ผมอัดคลิปอะในในคลิปอะคือในคลิปผมอาจจะพูดดีนะแต่ตัวจริงผมเนี่ยเป็นคนที่แบบปากจัดนะปากหมานะผมเป็นคนพูดหยาบนะมานั้นนะผมข้อต่อไปก็ คิว แอนด์ เอ นะผมถ้ามีเงินครบหนึ่งล้านพี่จะทำอะไรอันนี้น่าจะหมายถึงในเกม Build a Boat นะครับผมก็แค่สะสมเฉยๆเป้าหมายแค่นั้นแหละข้อต่อไปนะผมพี่ทำ YouTube มานานอย่างอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับคนเมื่อกี้เลยนะครับผมก็ประมาณสามปีแล้วแต่โดนแฮกช่องก็ถ้าเป็นช่องนี้ก็ประมาณปีกว่าๆนะครับผมโอเค คิว แอนด์ เอ ข้อต่อไปนะพี่เคยเล่นเกมอื่นไหมเคยครับผมก็ผมเล่น Slam Dunk Dragon Ball Legend อ่า Counter Strike Roblox Dead by เยอะแยะแหละไปทั่วแหละแต่อาจจะไม่ได้เล่นบ่อยนะถ้าเล่นบ่อยก็จะเป็น อ่า Dragon Ball Legend Roblox Counter Strike Slam Dunk ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมอ่ะ คำถามต่อไปไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันผมเกิดก่อน คิว แอนด์ เอ พี่ทำคลิปมากี่ปีแล้ว เอ่อประมาณสามประมาณสามปีนะถ้าถ้าไม่นับโดนแฮ็กนะแต่ถ้าโดนแฮ็กนี่ก็นับว่าแค่ ปีปีกว่าๆแต่ว่าตอนผมกลับมาทำช่องเนี่ยคนจำผมได้น้อยมากเลยแต่ก่อนเนี่ยผมเคยทำแนววันพีซมาก่อนไงแล้วแล้วแบบช่องโดนแฮ็กก็เลยเหมือนเริ่มต้นใหม่อยู่ดีอะ นี่เราบอกมานานยังก็ประมาณสองปีป่ะ Roblox เพราะว่าตอนตอนที่ทำคลิปแต่ก่อนผมบางอย่างผมไม่ได้ลง Roblox เอ่อ ปีแผน ปีแผนแต่ง คืออะไรอ่ะ ไอ้ตรง ไอ้ตรง ปีแผน แผน แผนแต่ง อะไรต่ออายุเยอะเยอะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าหมายถึงอะไร ผมขอตัดเลยแล้วกันนะสำหรับคำถามนี้ผมไม่รู้นะ คิว แอนด์ เอ พี่จะทำคลิปอีกนานไหม ก็น่าจะทำไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าผมมีงานจริงๆนะ ผมก็น่าจะเอา YouTube เนี่ยเป็นอาชีพเสริมนะ ไม่ได้เอาเป็นอาชีพหลักนะ แต่ก็น่าจะพยายามลงคลิปให้ได้แหละ ประมาณนั้นนะครับผม ถามว่าต่อไปพี่ได้เงินจาก YouTube กี่หลัก ได้ห้าหลักครับ ได้ได้ห้าหลัก ถ้าเวลาขยันนะ แต่ถ้าขี้เกียจได้สี่หลักนะ ถ้าเกิดขยันก็ได้ห้าหลัก อันนี้แล้วแต่นะ อ่า คำถามข้อต่อไปครับ คิว แอนด์ เอ ใครเป็นคนตัดต่อคลิปให้พี่ ผม ผมตัดต่อเองนะ คือถ้าเกิดว่าผมขยันก็ตัดต่อได้ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนขี้เกียจก็เลยส่วนมากใส่ sound ใส่เพลง แล้วก็ตัดแค่ตรงส่วนที่พูดผิดซะส่วนมากนะ แต่บางคลิปก็ตั้งใจไม่ตัดส่วนที่พูดผิดนะ ตั้งใจเก็บไว้ ประมาณนั้นนะท่านผู้ชม อ่ะ ต่อไปนะผม คิว แอนด์ เอ ถ้าพี่ เอ่อ ทำไมพี่ถึงมาเล่น Roblox แล้วทำไมพี่ถึงอยาก อยากทำ YouTube เล่น Roblox นี่ก็ อันนี้เหมือนกับผมซื้อคอมมาตอนแต่ก่อนเนี่ยผมเจอเกมเนี้ยผมเห็นว่ามันเล่นได้แล้วคอมผมมันไม่แรงด้วยไงแต่ก่อน ต่อไปนะผมพี่ครับทำไมถึงมาทำ YouTube ไอ้ตรงส่วนส่วนนี้นะผมมีไอดอลที่เกี่ยวกับ Roblox นะผม คือนายมาร์กนั่นเองนะ ส่วนถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยจะเป็นสกิทกับ โอ พี แซด นะ แต่ถ้าเป็นไอดอลทาง Roblox เนี่ยจะเป็นนายมาร์กนะ แต่เขาเลิกพี่เขาเนี่ยเลิกทำ YouTube ไปแล้วนะ ก็คนนั้นเป็นไอดอลผมนะ ถ้านับเรื่อง Roblox โอเคแล้วผม คิว แอนด์ เอ พี่มีเป้าหมายกี่ sub จริงๆนะเป้าหมายผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น sub นะ แต่เกินมาเยอะแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนนะ อยากได้โล่นะครับผม อยากได้โล่ คิว แอนด์ เอ พี่จะเปิดหน้าไหม เปิดตอน หนึ่งแสน sub นะ เคยพูดไปแล้วนะ อันนี้เคยพูดตั้งแต่ คิว แอนด์ เอ แรกแล้วว่าจะเปิดตอน หนึ่งแสน sub นะครับผม สำหรับข้อไหนที่ซ้ำเนี่ยผมขอข้ามไปเลยนะ เพราะว่าน้องผมเนี่ยมันแคปมาบางข้อมันซ้ำกัน อ่านะครับผม อะไรเนี่ย ข้อนี้ คิว แอนด์ เอ พี่เริ่มทำคลิปเพราะอะไรอยากทำแล้วทำช่องมากี่ช่องแล้ว ถ้าถ้านับแบบโดนแฮกด้วยโดนอะไรก็ทำมาสามช่อง ช่องแรกชื่อว่า Red DeMon ที วี โดนแฮก ช่องที่สอง Real Red อันนั้นเลิกทำไปแล้ว เพราะว่าได้ได้ Gmail เดิมกับมันก็เป็นช่องนี้ก็คือ Red DeMon นั่นเองนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปคำถามต่อไปเลย คิว แอนด์ เอ คุณพี่ Red DeMon โนหนึ่งไหมครับ โอ้โห อวยซะขนาดนี้โนหนึ่งครับ หยอก อันนี้มัน คิว แอส เอ นะ คิว แอส เอ พี่ทำเกม เอ่อ พี่ทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ Roblox เปล่าครับ ไม่แน่ใจอ่ะ คือส่วนส่วนตัวก็ไม่รู้จะไปอัดคลิป map เอ้ย map ไม่รู้จะอัดคลิปเกมอะไรดีนะ อันนี้ส่วนตัวนะ ไม่รู้จะอัดคลิปเกมอะไรดี คิว แอนด์ เอ พี่เคยโดนท้าต่อยเปล่า ไม่ ไม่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  ถ้าต่อยที่โรงเรียนก็ต่อยเล่นๆอ่ะ เหมือนกับหยอกเล่นกันเฉยๆนะ ไม่ได้แบบไปมีเรื่องอะไรกันนะผม ประมาณนั้นนะ คำถามต่อไปนะ คิว แอนด์ เอ พี่อายุเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ ขอให้ออกด้วย เอ่อ อายุเท่าไหร่เหรอ อายุสิบแปดปี ปีเนี้ย ปีนี้สิบ เอ้ย สิบแปดนะผม ส่วนปีนี้จะอายุสิบเก้า อ่า ส่วนสูงพี่เท่าไหร่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดห้า ร้อยแปดสิบช่วงบริเวณแถวๆนั้นแหละจำไม่ได้ ต่อไปนะผม คิว แอนด์ เอ พี่อยู่จังหวัดอะไร สุรินทร์ อยู่อยู่สุรินทร์นะ อยู่ แถบอีสานอ่ะ อ่า พี่อยู่แถบอีสานนะต่อไป คิว แอนด์ เอ พี่มีแฟนยังมีแล้วครับ มีแล้ว มีแล้ว อันนี้ อันนี้ผมเห็นคนถามมาเยอะมากนะ ไอพี่มีแฟนยังเนี่ย ผมมีแล้วนะ ผมมีแล้วนะ คิว แอนด์ เอ พี่อยากให้พี่ผู้ติดตามถึงเท่าไหร่ ประมาณ ถ้าเป้าหมายในตอนนี้ก็หนึ่งแสนนะครับผม เป้าหมายตอนนี้ก็หนึ่งแสนนะครับผม คิว แอนด์ เอ พี่ชอบเกมเล่นเกมอะไรมากที่สุดใน Roblox ตอนนี้นะ ในช่วงนี้คือ Grand Piece Build a Boat นะครับผมไวเวส อะไรอีกอะก็น่าจะอยู่ประมาณเนี้ย Grand Piece Build a Boat ไวเวสนะครับ ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวไวเวสนั่นแหละ อ่า คิว แอนด์ เอ พี่ครับวันหนึ่งพี่เล่นเกมกี่ชั่วโมง อ่า ส่วนมากนะก็เยอะแหละ แต่แบบเวลาตัดต่อคลิปก็เยอะไปด้วยมันแบบมันตัดตัดกันอ่ะ ก็เลยไม่มั่นใจอ่ะ มันแล้วแต่วันอ่ะ บางวันผมก็ไม่มีอารมณ์เล่นเกม ผมก็นั่งดูอนิเมะอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ดูนะ ไม่ได้เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเลย คิว แอนด์ เอ พี่คิดว่าพี่จะทำเกี่ยวกับ Minecraft หรือเปล่าครับ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่นะ ผม ผมเป็นคนแบบไม่ได้ไม่ได้ชอบเล่น Minecraft ขนาดนั้นนะ ผมยังไม่มี ไอ ดี แท้เลยนะลำพังตอนที่ผมเคยเล่นผมยังเล่น ไอ ดี เถื่อนอยู่เลยอ่ะ อาจจะโดนเหยียดนะ แต่ว่าผมไม่เคยซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft ด้วยซ้ำอ่ะ ผมไม่ได้ไม่ได้มีใจอยากจะเล่นขนาดนั้นนะแต่ถ้าเล่นก็เล่นได้ แต่ถ้าทำคลิปนี้ไม่มั่นใจนะ คิว แอนด์ เอ ทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube ตอนแรกผมแค่อัดคลิปให้เพื่อนดูเฉย ตอนสมัยตอนทำ YouTube แรกๆคือมันจะมีเกม Anime Cross อะใน Roblox อะผมอัดคลิปให้เพื่อนดูไงตอนที่ผมเล่นอะผมอยากเอาผมอยากอวดเพื่อนไงว่าผมซื้อตัวนี้ตัวนี้ได้แล้วอะเสร็จแล้วมันก็มีคนมาดูเฉยเลยอะมันก็เลยทำให้แบบเอ้ยเพื่อนผมมันก็เลยแนะนำว่าลองทำ YouTube เลยเดี๋ยวผมผมก็เลยแบบ ลองทำดูนะ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม คิว แอนด์ เอ นะ พี่อายุเท่าไหร่อายุสิบแปดปีสิบเก้านะผมชอบกินอะไร ถ้าเกิดข้าวกับก๋วยเตี๋ยวผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่านะ คิว แอนด์ เอ ชื่อจริงๆพี่ชื่ออะไรเหรอครับ อ่า ข้อนี้ไม่ตอบได้เปล่า เพราะว่าผมก็เคย ผมเคยเปิดใน True Wallet อยู่นะ เออ แต่ขอไม่ตอบได้ปะผมไม่อยากพูด คิว แอนด์ เอ เอ่อ เดือนที่แล้วพี่ได้เงินจาก YouTube กี่บาท และยังไงถึงมาคิดทำ YouTube ครั้งแรกก็ไอ YouTube ครั้งแรกนี้ตอบไปแล้วผู้ติดตามหนึ่งหมื่นดีใจไหมดีใจมาก มากครับ ยากไหมผมอยากลองทำดูมัน ยากนะ ถ้าเกิดช่องเราไม่มีความสนใจเนี่ยโคตรยากเลยกว่าจะแบบ คนดูได้อะยากมากๆนะ ถ้าเกิดเราแบบไม่มีคนสนใจเลยส่วนเริ่มจาก YouTube กี่บาทเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วได้ประมาณสี่หลักเกือบเกือบห้าหลักนะแต่ผมไม่ค่อยอยากอวดอะมันดูไม่ดีนะท่านผู้ชม พี่จะเลิกทำคลิปตอนไหน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะผม คิว แอนด์ เอ ตรงนี้นะ คิว แอนด์ เอ พี่มองตัวเอง อีกสองปีข้างหน้าจะเป็นยังไง ก็คงเหมือนเห็นคนบ้านั่งอัดคลิปอยู่อะ <laughs> คิว แอนด์ เอ พี่มี วี อาร์ ไหมสองรับแอดกี่บาท เอ่อสามใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรสี่พี่มีตู้ปลาไหมออกคลิปดีใจแล้ว <laughs> ได้ออกคลิปแล้วครับ มีมี วี อาร์ ไหมไม่มีครับสองรับแอดกี่บาท ผมไม่รับแอดแบบใช้เงินนะ ผม เอาเฉพาะคนที่ผมสนิทด้วยเท่านั้น นะ ส่วนพวกยูทูบเบอร์ผมก็ไม่รับนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่คนสนิทผม สามใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อ ใช้ Sony Vegas นะสี่พี่มีตู้ปลาไหม ไม่มี มีแต่อ่างปลา นะครับผม คิว แอนด์ เอ พี่รักใครมากที่สุดในครอบครัว ก็ก็น่าจะทั้งครอบครัวแหละ มันคงไม่มีแบบรักใครมากที่สุดหรอกสำหรับผมนะ อันนี้คือส่วนตัวสำหรับผมนะ คิว แอนด์ เอ ถ้าพี่ครบ หนึ่งพัน sub แล้วเป้าหมายต่อไปคืออะไร หนึ่งพัน sub เหรอ โอ้เดี๋ยว <laughs> น้องผมแคปอะไรมาให้วะเนี่ย เออจริงๆผมหนึ่งผมเจ็ดหมื่นแล้วนะจะไปแสนแล้วไม่ใช่ถ้าต้องถ้าครบแสนใช่ปะถ้าครบแสนก็แค่อยากได้โล่เฉยครับ นั่นคือเป้าหมายนะ ไม่ได้มีเป้าหมายสูงอะไรมากกว่านั้นจริงๆแล้ว คิว แอนด์ เอ พี่เรียนจบยังจบมัธยมแล้ว ต่อไปคือขึ้นมหาลัยนะ ผมกำลังจะขึ้นมหาลัยปีหนึ่งนะท่านผู้ชม คอมพี่สเปคอะไรก็ ไอ ห้า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที ไอ นะครับผม อ่า อะไรอีกวะ โอ้ ลืม ไม่หรอกจำไม่ได้ มันก็หนึ่งอ่า เออ ช่างมันเถอะ อันนี้ อันนี้ ส่วน ส่วนนี้ผมซื้อคอมมานานแล้ว บางอย่างผมแต่งแล้วผมลืมด้วย ไม่หรอก ผม ผมฝากคนแต่งด้วย ผมไม่ได้แต่งเองทุกอย่าง <laughs> ถ้าพี่มี อ่า ที เอ็น เอ ถ้าพี่มีแฟนพี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ เที่ยวสวนสนุกมั้ง ไม่ก็ ไม่ก็ ไม่ก็ทะเล แค่นี้แหละ คิว แอนด์ เอ พี่คิดยังไงถึงมาเล่น Build a Boat Build a Boat เนี่ย มันคือมันเป็นเกมหนึ่งที่ผมเคยดังมาก่อนนะ ไม่ ไม่เชิงดังหรอก เคยแบบมีคนดูมาก่อน เสร็จแล้วคือผมกลับมาทำวันพีซคือ คือผมเป็นคนที่ทำแนววันพีซมานานแล้วไงแต่ก่อนนะ เสร็จแล้วเหมือนกับว่าคนเนี่ยแย่งคอนเทนต์ไปค่อนข้างเยอะนะ แล้วมันแข่งยากนะท่านผู้ชม มันมัวแบบมัวแต่ทำคอนเทนต์เดิมๆซ้ำๆคนดูก็อาจจะไม่ชอบไง ก็เลยแบบโยกตัวออกมาจากแนววันพีซมาทำ Build a Boat คืนไง เพราะว่าผมมองว่า Build a Boat คนยังทำน้อยอยู่ก็น่าจะมีคนสนใจนะครับผมประมาณนั้นนะ เอ่อ คิว แอนด์ เอ พี่เคยคิดจะเลิกทำคลิปไหม เลิกดิ เลิกทำคลิปไหม เคยนะตอนสมัยตอนโดนแฮกช่อง เคยแบบ ไม่ทำละขี้เกียจ <laughs> แต่จริงก็ตอนแรกมาทำเนี่ยไม่ได้จริงจังอยู่แล้วไง ก็เลยไม่ได้ไม่ได้แคร์อะไรมากเท่าไหร่นะ ตอนแรกนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยไม่ก็ยังอยากทำอยู่ โอเคนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาเม้นด้วยเลยแล้วกัน คือจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ห้าร้อยกว่าเม้นแต่เราหยิบมาได้ไม่หมดนะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันมันไม่ไหวนะท่านผู้ชม เพราะว่าคำถามเนี่ยมันเยอะมาก แล้วบางคนเนี่ยเม้นช้า แล้วพอเม้นช้าเนี่ยคือผมเนี่ยทำคลิปเรียบร้อยแล้วอะผมมานั่งอัดเพิ่มไม่ได้สำหรับคำถามไหนที่ยังสงสัยเนี่ยแล้ว แล้วแบบผมยังไม่ได้ตอบเนี่ยก็ฝากเม้นได้ แต่ขอย้ำว่าต้องเป็นคำถามที่ไม่เกี่ยวกับเกมนะ แล้วก็เป็นคำถามที่ผมยังไม่ได้ทำในคลิปนี้เท่านั้น โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยมามาทำคลิปเกี่ยวกับ Roblox นะ เพราะว่าผมไม่รู้จะไปทำเกมอะไรด้วยแหละอีกปัญหาหนึ่งนะ โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน see you again แล้ว เจอแล้วผม ไปละ บ๊ายบาย